นั่นหมายความว่าจะมีการจ้างงานขนาดใหญ่ จะมีการเคลื่อนตัวทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่มีการลงทุนขนาดใหญ่ หลักคิดนี้ผมพูดมา7 ปีแล้ว จนถึงปัจจุบันเรื่องของนิวแลนด์วันนี้รัฐบาลไทยมอบให้สภาพัฒน์เป็นผู้ดำเนินการแต่ยังไม่ยอมดำเนินการยังไม่ยอมขยับไปข้างใดข้างหนึ่ง ทำให้ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ และจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจใหญ่ที่เงินเยียวยาเท่าไหร่ก็จะไม่เพียงพอทางเดียวเท่านั้น นิวแลนด์แผ่นดินใหม่ การย้ายเมืองหลวงการย้ายเมืองเทคโนโลยีหรือการสร้างเมืองเทคโนโลยีจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราควรจะเป็นประเทศตัวแบบตอนนี้ปรากฏว่าอินโดนีเซีย เอาหลักคิดของประเทศไทยไปใช้และเริ่มประกาศใช้อย่างเป็นทางการ เสียดายจริงๆ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นนะโดยเฉพาะเรื่องแปลกๆและสถานการณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจครับ เรื่องแปลกมาเลยนะอิสราเอลก็ฝึกปลาทองขับรถนะครับแล้วก็หาเส้นทางไปสู่เป้าหมายได้สำเร็จอาจเป็นทักษะสากล ในสมองคนแล้วก็สมองสัตว์ นะครับนี่ไม่ใช่วิธีปกติที่ปรากฏว่าปลาทองนะครับเดินทางในน้ำ แต่นี่ไม่ใช่ปลาทองปกติหากเป็นหนึ่งใน6ปลาทองที่ถูกฝึกให้เรียนรู้การขับรถยนต์นะครับเป็นรถหุ่นยนต์นะครับแถมยังสามารถรู้ทิศทางและฉลาดที่เลือกเส้นทางไปสู่เป้าหมายได้อย่างเป๊ะนะครับเหล่านี้ยังเป็นผลงานของคณะวิจัยสาขานะครับมหาวิทยาลัยเบนกูเรียนอิสราเอลซึ่งสร้างหุ่นยนต์ขับขี่ ขับเคลื่อนโดยปลานะครับอันประกอบด้วยแผ่นแพลตฟอร์มติดล้อเครื่องยนต์และนำมาติดตั้งบริเวณอ่างปลา พร้อมอุปกรณ์สำคัญ3อย่างคือตัวเซ็นเซอร์ทำงานด้วยเทคโนโลยี ลิด้านะครับและคอมพิวเตอร์และกล้องบันทึก การเคลื่อนไหวนะครับซึ่งช่วยการแพร่ข้อมูลการว่ายน้ำของปลาให้ในทิศทางที่ล้อของโฟลว์จะขับเคลื่อน นะครับก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นในขณะที่ ผลการทดลองในอิสราเอลนะครับพบ การฉีดเข็มที่4นะครับวัคซีนไฟเซอร์ไม่เพียงพอในจะป้องกัน โควิดสายพันธุ์โอมิครอนได้ วัคซีนเข็มที่ 4 ของไฟเซอร์และไบโออนเทคนะครับไม่เพียงพอในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ตัวกลายพันธุ์โอมิครอน จากข้อมูลเบื้องต้นของการทดลองหนึ่งในอิสราเอลนะครับที่มีการเผยแพร่เมื่อ 17 มกราคมที่ผ่านมา เกิดเหตุแผ่นดินไหวฮะเขย่าทางตะวันตกของอัฟกานิสถานปรากฏว่าเสียชีวิตไป 20 บ้านเรือนพังเสียหายนับร้อยหลังเลยทีเดียว เกิดเหตุแผ่นดินไหวนะครับสั่นสะเทือนภาคตะวันตกของอัฟกานิสถานส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า 20 คนและทำลายบ้านเรือนประชาชนไปหลายร้อยหลังคาเรือนจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับเหตุการณ์ดุเดือดเกิดขึ้น กบฏพันธมิตรอิหร่านยิงขีปนาวุธนะและส่งโดรนถล่มอาบูบาดาบีนะครับมีคนเสียชีวิต 3 ศพ UAE กล้าวจะเอาคืนแน่นอนสหรัฐประกาศนะครับจะหาบทลงโทษ กลุ่มกบฏฮูตีสัมพันธมิตรของอิหร่านในเยเมนลงมือโจมตีสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในขณะที่พวกเขาระบุว่าปฏิบัติการใช้ขีปนาวุธและโดรนถล่มเป้าหมายเป็นเหตุให้รถบรรทุกน้ำมันหลายคันระเบิด ตูมสนั่นหวั่นไหวกล้าชีวิตไป3คนและก่อให้เกิดหลุมไฟนะครับใกล้กับสนามบินอาบูดาบีทางเมืองหลวงทางการค้าและศูนย์กลางการท่องเที่ยวของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับหรือ UAE นะฮะหรือดูไบนะก็อยู่ฝั่งของสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่อังกฤษหนุนเต็มที่มีการส่ง อาวุธต้านรถถังให้กับยูเครนท่ามกลางความตึงเครียดระหว่างรัสเซีย สหราชอาณาจักรเผยมีการจัดส่งมอบอาวุธต่อต้านรถถัง นะครับแก่ยูเครน ที่ช่วยเคียฟป้องกันตนเองจากความเป็นไปได้ที่จะถูกรุกรานท่ามกลางเหตุ เผชิญหน้านะครับกับรัสเซียซึ่งระดมกำลังพลจำนวนมากใกล้กับชายแดนติดกับยูเครน นะครับเหตุการณ์สุดอึ้ง เกิดขึ้นเมื่อเกิดการปล้นขบวนรถไฟฮะรถบรรทุกสินค้าระบาดหนักในสหรัฐอเมริกาหรือค้นขโมยพัสดุที่เตรียมส่งไปทั่วประเทศ แทนที่จะขโมยสินค้าตามร้านค้าต่างๆแต่คนร้ายบางส่วนในสหรัฐอเมริกาเล็งเป้าหมายอื่นๆคือขบวนรถไฟและรถบรรทุกที่เต็มไปด้วย พัสดุภัณฑ์นะครับซึ่งกำลังนำส่งไปยังลูกค้าทั้งหลายทั่วประเทศ นะครับ CEO ของ UPS บริษัทขนส่งและ โลจิสติกยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยว่ารถบรรทุก 18 ล้อคันหนึ่งของบริษัทถูกชิงไปในแอตแลนตา ในช่วงเช้าตรู่ นะครับและบอกว่าพวกหัวขโมยปล้นรถบรรทุกดังกล่าวหลังจากที่มันเดินทางออกจากศูนย์กระจายสินค้าใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกัน นะครับในขณะที่ CEO นะครับสายการบินใหญ่ของสหรัฐอเมริกันนั้นมีการเตือน 5G ส่อกระทบการบินถึงขั้นเกิดหายนะ กลุ่มบริหารการบินหลัก สำหรับผู้โดยสารขนส่งทางอากาศของสหรัฐอเมริกาออกมาเตือนว่าอุตสาหกรรมการบินในอเมริกันอาจจะเผชิญกับวิกฤต นะครับขั้นหายนะ ในเวลาไม่ถึง 36 ชั่วโมง หากบริษัท AT&T และ Verizon นะครับเริ่มให้บริการสัญญาณ 5G แบบใหม่ สายการบินต่างๆเริ่มเตือนว่าสัญญาณ 5G ย่านความถี่ C-band อาจจะทำให้เครื่องบิน ชนิดลำตัวกว้างส่วนใหญ่ไม่สามารถทำการบินได้ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารชาวอเมริกันนับแสนคนตกค้างอยู่ในต่างแดนจะสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ต่อเที่ยวบินของสหรัฐอเมริกา นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะสาวไม่ถูกใจคู่เดท ปรากฏว่าโกหกติดโควิด-19 แล้วหนีไปหลับนอนกับชายอื่นเป็นเรื่องแปลกๆหญิงสาวรายหนึ่งนะครับ เล่าผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับว่าเธออ้างติดโควิด -19 ในความพยายามพ้นจากการออกเดทครั้งเลวร้ายที่สุดเท่าที่เคยประสบมา และท้ายที่สุดจบลงกับการหลับนอนชายอื่น นะครับเรื่องราวนี้ก่อให้เกิดความเห็นต่างๆนานาบางคนแสดงแนวทางสงสารชายหนุ่มที่ถูกทิ้งที่ตอนนี้อาจกำลังกักโรคอยู่เนื่องจากหลงคิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ได้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งงงกันไปหมดเลยทีเดียวฮะชายชาวอินเดียอ้างหายจากอัมพาตหลังติดโควิด -19 นะครับเป็นเรื่องราวที่สร้างความพิศวงงงงวย เมื่อชายชาวอินเดียที่ประสบอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อ 5 ปีก่อนนะครับ ปรากฏว่าจนทำให้ร่างกายเกิดอัมพาตและพูดไม่ได้กลับมาเดินและพูดตามปกติหลังจากที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 ดูลาจันมุนดานะครับวัย 55 ปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านซานดากีทางเมืองโบกาโรนะครับทางรัฐ ยารขันอ้างว่าประสบอุบัติเหตุเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้ร่างกายตั้งแต่ท่อนล่างไม่มีความรู้สึกแม้จะเคยไปหาหมอหลายครั้งแต่อาการไม่ดีขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไปก็สูญเสียความสามารถในการพูดแต่ฉีดวัคซีนปุ๊บก็กลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง ไปรษณีย์ของจีนก็สั่งฆ่าเชื้อพัสดุต่างประเทศแนะประชาชนเลี่ยงสั่งสินค้าจากต่างแดนนะครับหวั่นโอมิครอนระบาดเข้ามาในประเทศจีน ไปรษณีย์ของจีนสั่งเจ้าที่ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ นะครับในจดหมายและพัสดุที่มาจากต่างประเทศพร้อมแนะประชาชนให้ลดการสั่งซื้อสินค้าจากต่างแดนหลังจากที่ทางการจีนออกมาเตือนว่าจดหมายและสิ่งของที่มาจากต่างประเทศอาจจะเป็นต้นต่อการแพร่ระบาดโควิด -19 ในระลอกล่าสุด ในขณะที่ รัฐสภาของอินโดนีเซียนะครับตอนนี้ประกาศกฎหมายอย่างเป็นทางการที่จะย้ายเมืองหลวงไป เกาะบอร์เนียวนะครับตั้งชื่อว่านูซันตารา นะครับ รัฐสภาอินโดนีเซียนะครับมีมติร่างกฎหมาย ว่าด้วยการย้ายเมืองหลวงของประเทศจากกรุงจาการ์ตาไปเกาะบอร์เนียวโดยตั้งชื่อเมืองหลวงแห่งใหม่ว่านูซันตารา นะครับซึ่งมีความหมายว่าหมู่เกาะในภาษาอินโดนีเซีย นะครับกฎหมายฉบับนี้วางกรอบดำเนินการทั้งในแง่ของกฎหมายนะครับเชิงการบริหารงบประมาณเมืองหลวงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนระดับเมกะโปรเจกต์ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซีย ซูฮาโซนะครับโมโน อาฟารัฐมนตรีกำกับดูแลการพัฒนาแห่งชาติของอินโดนีเซียนะครับแจ้งต่อรัฐสภาว่าประธานาธิบดีโจโกวิโดโดได้เห็นชอบให้มีการตั้งชื่อเมืองหลวงใหม่ว่านูซันตาราหลังจากที่มีการหารือกับนักประวัติศาสตร์ นักภาษาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญโดยพิจารณาคัดเลือก 80 รายชื่อเสนอมาเช่นเนอกาจาราจายานะครับและ นูซันตาราจายาเป็นต้น เหตุผลนะครับใช้ชื่อนูซันตารา เพราะว่าเป็นที่รู้จักกันมายาวนานมีความเป็นสากลเรียบง่ายมีความหมายสะท้อนถึงสภาพภูมิประเทศอินโดนีเซียที่ประกอบไปด้วยหมู่เกาะจำนวนมากอีกทั้งเป็นคำที่ประชาชนชาวอินโดนีเซียในภูมิภาคให้การยอมรับ ประธานาธิบดีวิโดโดได้ประกาศเมื่อปี 2019 ว่าจะเป็นศูนย์กลางการบริหารประเทศจากจาการ์ตาไปยังชนบทในจังหวัด กาลีมันตันนะครับตะวันออกซึ่งในภูมิภาคถือว่าใกล้เป็นศูนย์กลางของหมู่เกาะอินโดนีเซียโดยเมืองหลวงแห่งใหม่นี้จะถูกสร้างขึ้นระหว่างเมืองซามารินดา เมืองท่าบาริบาปันนะครับและคาดว่าจะมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 6 ถึง 7 ล้านคน โครงสร้างเมืองหลวงใหม่คาดว่าจะใช้งบประมาณราว 466 ล้านรูเปียหรือราวประมาณ 1 ล้านล้านบาท สาเหตุหลักที่ทำให้อินโดนีเซียตัดสินใจย้ายเมืองหลวงคือความอึดอัดและความแออัดปัญหาสิ่งแวดล้อมในกรุงจาการ์ตา ซึ่งมีประชากรหนาแน่นเกือบ 11 ล้านคนโดยในปีหนึ่งๆนะครับหลังๆมานี้จาการ์ตาเริ่มมีวิกฤตน้ำท่วมรุนแรงขึ้นและคาดว่าได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในอนาคตรัฐบาลอินโดนีเซียหวังว่านูซันตาราจะเป็นตัวเลขขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคหลังโควิด -19 โดยกระตุ้นการจ้างงานและการพัฒนาออก ไปยังภูมิภาคอื่นๆตามเดิมที่กระจุกตัวอยู่ในเฉพาะเกาะชวาเป็นส่วนใหญ่ ในเชิงงานวิเคราะห์วันนี้เราคงเห็นว่าสถานการณ์โควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนยังไม่หยุดนะครับบางคนบอกว่าโอ้สายพันธุ์โอมิครอนหยุดแล้วจะเป็นสายพันธุ์ตัวสุดท้ายจะสิ้นสุดทุกอย่าง ยังไม่หยุด หมอวิเคราะห์ผิดนะครับมันอยู่ที่ผู้กำหนดสถานการณ์ผู้กำหนดสถานการณ์ตอนนี้เป็นฝั่งสหภาพยุโรป ถ้าสายพันธุ์โอมิครอนหยุดสภาวะเงินเฟ้อสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะย่ำแย่ดูจากอะไร อัตราการปล้นสะดมเห็นไหมฮะเกิดขึ้น ราคาสินค้าที่แพง เพิ่มสูงขึ้นในสหรัฐอเมริกาคงเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังย่ำแย่ในเวลานี้มีคนนำหลักคิดของสหรัฐอเมริกานำมาใช้ในประเทศไทยจึงเป็นที่มาคือกลยุทธ์แพงทั้งแผ่นดินจึงเกิดขึ้น นะครับซึ่งหลักนี้ประเทศไทยเคยใช้มาก่อนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง เมื่อปี 2556 นะครับอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ภัยธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับหลังจากวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นในหลายประเทศ ที่ผ่านมาล่าสุดเกิดสึนามินะครับคนมีชื่อเสียงในประเทศไทยเสียชีวิตหลายท่านนะครับและหลังจากวันที่ 18 มกราคมพุทธศักราช 2564 เป็นต้นไป โอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวเกิดสึนามิ นะครับเกิดโควิด -19 อีกระลอกหนึ่งรวมทั้งความรุนแรงในหลายประเทศมีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงอย่างมากเลยทีเดียว แต่ ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าการย้ายเมืองหลวงนะครับของอินโดนีเซีย ที่ย้ายจากจาการ์ตา ที่ไปที่เกาะบอร์เนียว นะครับ คงเป็นสิ่งที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้เรื่อง New Land หรือแผ่นดินใหม่ เห็นไหมฮะหลังจากโควิด -19 แล้วอินโดนีเซียใช้กลยุทธ์ทางการเมืองทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองโดยการพลิกสถานการณ์ สร้างสิ่งที่เรียกว่า New Land หรือแผ่นดินใหม่เกิดขึ้น ทำไมต้องสร้างแผ่นดินใหม่ เพราะมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองด้วย ปัญหาเกาะบอร์เนียวกับปัญหากรุงเทพมหานคร เหมือนกันเลยน้ำท่วมคนแออัด ฝุ่นมลพิษเหมือนกันอย่างกับแกะ นายกรัฐมนตรีของอินโดนีเซียประกาศตัดสินใจย้ายเมืองหลวง นั่นหมายความว่าจะมีการจ้างงานขนาดใหญ่ จะมีการเคลื่อนตัวทางเศรษฐกิจขนาดใหญ่มีการลงทุนขนาดใหญ่ หลักคิดนี้ผมพูดมา7 ปีแล้ว จนถึงปัจจุบันเรื่องของนิวแลนด์ วันนี้รัฐบาลไทยมอบให้สภาพัฒน์เป็นผู้ดำเนินการแต่ยังไม่ยอมดำเนินการยังไม่ยอมขยับไปข้างใดข้างหนึ่ง ทำให้ประเทศไทยจะต้องเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจ และจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจใหญ่ที่เงินเยียวยาเท่าไหร่ก็จะไม่เพียงพอทางเดียวเท่านั้น นิวแลนด์แผ่นดินใหม่ การย้ายเมืองหลวงการย้ายเมืองเทคโนโลยีหรือการสร้างเมืองเทคโนโลยีจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด เราควรจะเป็นประเทศตัวแบบตอนนี้ปรากฏว่าอินโดนีเซีย เอาหลักคิดของประเทศไทยไปใช้และเริ่มประกาศใช้อย่างเป็นทางการ เสียดายจริงๆขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความเจ็บฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา